สี่แยกนิ้งหน่องเลยสี่แยกไม่ใช่นิ้งหน่อง
เฮียตุ๋ยเอาไหมเอาไหม ใครนะ ว่าไงนะ
ทีวี14 นิ้ว
เนี่ย มันไปทำอะไรบ้าง
ก่อนแล้วเลิกกันเนี่ย
ครั้งแรกเลยรู้จักมึงอ่ะ
เออ
เอาทีวี เซฟวัน
เออ
บอก พี่ผมจะเอาไปให้เขาครับเดี๋ยวผมเอาเงินไหนพี่เรียกตัวเนี่ยแหละ
เออ
800
นี่
เอา800ไปพี่เอา600
เออ
จำได้ไหมนี่
เออ
ครับเดี๋ยวผมไปพี่ไปเอารถไปจอดเอารอผมตรงนั้นเด้อ
นั่น
เชื่อไหมมันเอาไปขายปะผมไปจอดรอมัน2 ชั่วโมงมันก็ไม่มา
ไอ้นี่นะมันเอาไปขายอ่ะฮะ
ก็ไม่เคยรู้จักมันเลยตั้งแต่นั้นมา
เฮียต๋อง
มันอีกพักหลังนี่พักหลังนี่จำไม่ได้มันไปเจอตรงไหน
เฮียตุ๋ยไอ้นี่น่ะนะ
ไอ้400เขายังไม่ได้เขา
เนี่ย
ตั้งแต่600
หน้าตามันเป็นยังไงวะเดช
ครั้งแรกเลย
มันจอง
ไป
มัน
ต้องถึง เตะปันเลยน่ะ
ใช่ไหม
มันหลอกให้เราไปรออีกบน อะไรก็วันแดงอ่ะ
โอ้ให้ไปรอตะวันแดงไปเอารับตังค์
2 ชั่วโมงไปเอาตังค์
มันขนาดนั้นเลยนี่ปะ ดูหน้าตานะดูหน้าตา
เดี๋ยวจะไม่เมื่อหลายปีอะกูรู้จักมึงครั้งแรกนั่นแหละ
มัน เก่ง
ต้มกูเนี่ยแหละ
กี่ปีแล้วครับกี่ปีละ
20 ปี
อ๋อ20 ปี
ด้วย
ตัวมัน20 ปี
20 ปีแกยังจำได้นะ
อันนี้ยังหนุ่มน้อยๆเลยยังหนุ่มนะ20
ใช่ไหม มี เฮียตุ๋ย มีกี่ช็อตที่มันต้มแกเนี่ย
โอ้โหนับไปทวนดอกยายโดนนับนิด
ไม่มีอะไรที่จำได้บ้าง
เปื่อยแล้ว
เยอะเยอะมาก
มีอะไรที่ว่าจำได้อีกไหม
จำได้ก็มีโทร
มีอะไรอีก
เสื้อโทรศัพท์300
เออ
เฮ้ยขายอยู่บ้านลุงแดง
อืม
ไป300เอา300กูช่วยซื้อเอามาวางไว้บนหน้ารถขอขับรถไปด้วย
เออ
ขับไปขับมาพอตอนมาตอนจอดเอา300คืนมาแล้วเอานาฬิกากลับคืนไปอีก
เอา
จริงๆนี่เรื่องจริงเนี่ย
เอามัน
ยกอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยนะมีอะไรโต้แย้งไหมครับ เสีย
มีครับ
ไม่มีเลยเอาไปจริงๆเพราะถามหาบอกอ่ะผมไปซ่อมไม่เอานุ่นเนี่ย
ใช่ไหม
ไปอีกแล้วงานนี้
เข้าถึง แกจำได้
อันนี้เรื่องจริงนะนี่ไม่ได้โกหกนะนี่เรื่อง
มึงจำได้จริงไหมเนี่ย
เอ็มไม่จำแล้ว
มันของแท้หรือว่าของเทียมมาเนี่ย
กูจำไว้ตอนที่เขาต้มกูเนี่ยมัน
จริงเลยดู
สมปอง
แม่ง18มงกุฎ
เอ้ามันไม่ใช่18มงกุฎนะมัน380มงกุฎนี่
แม่มันหลอกไอ้กูเป็นรออยู่เลย2 ชั่วโมงก็ไม่มา
ใช่ไหม
โทรศัพท์โทรหาเอาโทรศัพท์ให้ด้วยนะ
ใช่ไหมเฮียตุ๋ย
โทรศัพท์ก็ให้โทรศัพท์ตอนนั้นก็ไม่ค่อยจะมีหรอก
เออ
ไม่ค่อยมีโทรศัพท์ดอก
ใช่สมัยเมื่อก่อนเมื่อ
ไม่ได้รับเลยแหละ
20 ปีที่ผ่านมาเนาะ
โอ้20 ปีผ่านมา
เดี๋ยวขอดูหน้า
ขอ
ดูหน้าตาแบบเต็มๆหน่อย
ดังเลยทีนี้
ดังดังแน่ครับ
ลงช่องเขา
ตองภาพยนตร์เดี๋ยวดังแน่ครับ
อาจจะปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่แล้ว
ใช่ไหม
อาจจะต้มมากกว่านี้
โอ้โหมีต้มมากกว่านี้อีก
ไปฉายไป ผมไม่ได้ไปขยายผ่าเผื่อไม่ได้ขยายมาเป็นเดือนเลย
มีเอามาฟัง GP
คือเราจะหลังขายหวังแล้วก็ทิ้งสวนไว้แม่จะดูเขาจะอยู่ไหม
อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เฮ้ย GP อิเล็กทรอนิกส์ว่าไงมี
เดี๋ยวกูจะทำปลาป่าอยู่
ตองภาพยนตร์อะไรต้มอะไรบ้าง
ปลาป่าไปทอดวัด
ไม่เคยโดนต้มครับมีแต่คนต้ม
อ๋อไม่เคยโดนต้มใช่ไหม
เท่าไหร่
มีแต่ต้มมันใช่ไหม
ภูเขาทองทุกปี
โอเค
ไม่ไกลวัดเลย
ก็บอก
ทำปลาป่าเลย
หลวงพ่อครับเจ้าภาพ
ไม่ใช่กฐินหรอกปลาป่า
ก็หลวงพ่อครับเจ้าภาพ
กบเกลือนแล้วครับกบเกลือน
หลวงพ่อครับเจ้าภาพเขาจ่ายเงินแล้วครับ
โดนอะไรมาวันเนี้ย
ฮะโดนอะไร โดนเมียขยุ่มมาเมื่อคืนนี้หรือเปล่า
โปรเจคเตอร์อยู่บ้านก็ไม่ไปเอา
สงสัย อาการแบบนี้คือแดกหวานเยอะไง
กูมีตัวกูมีแต่มาสองตัว
อยู่ไหนที่ผมไม่ได้ไปหาแกไม่เขาไปหาซื้อวันนี้มีชนะไม่ได้ไปดู
กูรวมตัด
เอากบเกลื่อนเรื่อง
ก็รอเลย
นะ
ราวข่าวเก่าแล้วครับ
ตัวรุ่นไหนใหญ่ไหม ยี่ห้อเอฟสันป่ะโอเคจัดไป ตัวขายเท่าไหร่
เอาชื่อตัวนะ
มาดูการต่อรองนะครับต่อรองค้าขายนะครับไม่รู้จะโดนต้มอีกหรือเปล่านะครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโดนต้มไหม
ไป
ไป
เอาไปแล้วเนี่ย
ตัวเองใช่
อ้าวเฮียตุ๋ยแห่งเซฟวันนะครับ เจ้าดัง ที่ขายตู้เย็นขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในเซฟวันนะครับ ระบายความเครียด
สงสารกัน
รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ
รถดีๆด้วย
ดังครับดังต่อไปเนี่ยดังแน่นอน โอเคครับ นี่ มาแบบลิเกด้วยครับ แก๊งต้มตุ๋นนะครับเราจะ
โอ้ยพวกนี้มันเสียมาเสียหมดเลยครับ
ปิดชีวิตมันให้ทุกคนนะครับไอ้พวกต้มตุ๋นเนี่ยครับ
เสียหมดเลยนะมาพูดอย่างนี้ ผมต้องเห็นเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเสียหมดเลยครับ
จะรีบไปไหน
นี่เรื่องเขาวันนี้เรื่องของอาจารย์นะ
ฮะ
เนี่ย
จะรีบไปไหน
เรื่องเขาเลยเนี่ย
อะไรวะ
เรื่องทุกคน
เฮ้ยพานไปเลี้ยง
ผมกินก่อน
ร้านมีตังค์สัก
ผมเริ่มกินเขาน่ะ
เออ
เริ่มกินเขาเลย เฮ้ยไปนั่งมีตังค์มา
ไปร้านมีตังค์ดีกว่าเฮ้ย
มีตังค์มา เบียร์สองขวดพอนั่งเห็นปะ
มึงออกช่วยเท่าไหร่
จัดไปอย่าให้เสีย
มึงออกช่วยเท่าไหร่
จัดไปอย่าให้เสีย
วายราคามาพี่
ไม่ มึงจะออกช่วยเท่าไหร่
นอกจากจัดไปอย่าให้เขียน
<laughs> ไม่เกม ฮะ
ก็ผมพูดเล่น
<laughs> เอาวันนี้ก็ จะได้ดูว่าจะออกได้หรือเปล่า ไม่รู้จะได้ออกเท่าไหร่แล้ว
วันนี้ผมเห็นไป30 บาทนะ
ไหนคัดก่อน เอามาโชว์ก่อน โอ้1 บาท1 บาทก็เอา
โอเคผมว่าจะตัวละหลายพันนะ
ไป โอ้โห แม่ง ไหนว่าบอกว่า
เมื่อวานอีกตัวหนึ่งนะเอานี่
เมื่อวานนี้เห็นบอกซื้อมา50
ว่าแล้วพรุ่งนี้มามี2 ตัว ของแท้
ใช่ไหมใส่แล้วมันหำใหญ่ขึ้นไหม
ถ้าผมใส่รองเท้าผ้าใบมันจะเท่กว่านี้
ขอ ไม่ขอคำดูหน่อยหำใหญ่ไหม
ว่าโดดกินนะครับตัว
<laughs>
10 บาท
อะไรนะ
ให้
เจม
30 บาท
ให้มึงไปเท่าไหร่
30
30นะ มันดูดกี่ตัวแล้วเนี่ยวันนี้
สาม ถูกไหมเจมส์
สี่
สี่อ้าวสี่ตัวแล้วครับ ตัวละ8 บาทเนี่ย มันถือว่าไม่คุ้มนะครับเนี่ย
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับเดี๋ยว
ตอนนี้จะเอาหนังมาฉายเนี่ย
เออหาบอกขายไป
ฮะ
หาที่ไม่ได้เลยกัน
จะไปเปิดได้ยังไงวะ
ฮะ
ช่วงนี้เขาไม่ให้เปิด3 ทุ่มเนี่ยมันก็
มัน
กลับไปหลับไปนอนได้แล้ว
เอฟจะเขาพูดนะ งานเงินจะหาก็หาไม่ได้มันพูดในไทยนะ แต่หนังรู้ไหม
นี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับ
มันมาช่วงบุรีรัมย์สุรินทร์อ่ะเขาไม่ปิดไงแต่โคราชแม่งหาทุกอย่างเลยแม่งมันโดดทุกอย่าง
อันนี้ก็กำลังจะโทรหาเมียนะครับ
ไม่ได้ฉายเป็นกี่เดือนแล้วเพื่อนเอาแล้วกัน เหนื่อยเนี่ย
กำลังจะโทรหาเมียนะครับ เพราะว่าเมียสั่งให้กลับบ้านตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้3 ทุ่มแล้วครับ ใกล้จะเคอร์ฟิวแล้วครับ
วันนี้ผมไม่เอาตังค์เนี่ยผมกิน ข้าวกินเกินกินข้าว
อยากจะกินข้าวใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าต้องไปกินร้านมีตังค์ใช่ไหม
ก็อันนี้ก็จากเมียเขาฉลองทอง
อ๋อ
ทอง5 บาท
อ๋อครับ ต้องไปร้านมีตังค์เท่านั้นนะครับ ถึงจะกินนะครับ ของภาพยนตร์ ดูนะครับอาเซียพุงพุยนะครับ
ว่าทำงานมาเหนื่อย
ทำงานมาเหนื่อยมากวันนี้ ไปเปลี่ยนหลอดไฟตู้แช่หกหลอดนะครับ รู้สึกว่าจะ เหนื่อยไม่ได้กินข้าวนะครับ
นะก็เลยแม่มาเร็วๆอย่าช้าไม่รักหน้าหนุ่มใหญ่ คนในลุกขึ้นสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านของฉันอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านของฉันอยู่เมืองเพชรพี่อุตส่าห์มาเยี่ยม เธอรู้ไหม
รู้สึกจะเหวอแล้วครับ ช่วงนี้จะเหวอแล้วครับ
มาเยี่ยมมาทางว่าราชบุรี นา
เอาเฮ้ย GP อิเล็กทรอนิกส์ก้มหน้าอย่างเดียวเลยครับ หัวงอกหมดแล้วครับข้างบน
ไว้ใจเป็นช่วงขายยากยัง ชอบผมด้วย คนหาละสู้ขอจับเป็นเท่าไหร่นะขอจับเป็นเฉย
โอ้โชว์ทองครับ โชว์ทองครับ
จะไปขอเมีย
โอ้ GP อิเล็กทรอนิกส์โชว์ทองครับวันนี้เอาใส่กระเป๋าครับ
ขอเมียเพิ่มอีก
อ๋อ
เงินใหญ่เนาะหัว ครับ
มัน แสงมันเข้าตาหรือว่าไง
เสียงของตา
<laughs> แสงเข้าตา
จำนำแม่ก็ลืมถ่ายเนี่ยแม่
เดี๋ยว
ฮะ สงสัยจะล่วงแล้วครับ
โอมาจัดนากะไรแม่มา
นี่กำลังห้าวเลยครับ
กะไรแม่
พอได้ดีกรีไปนิดหนึ่งห้าวครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งแม่งหัวตกแล้วครับ
ใหญ่ คนในขยับ ว่าใหญ่แค่ไหน สงสารเพื่อน
เอาเข้ามาไว้ข้างในเลย
ฮะ
ข้างในเนี่ย
คุณสวยเยอะ
นี่ข้างในเนี่ย เอามาไว้เนี่ยต้องว่างๆนะของลูกค้าต้องเอาไว้ข้างใน
ขาบอกว่าแทบเป็นไข้ โอ้ไม่ หัวแม่
เอา ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
จะฝากสองภาพยนตร์
ต๋องภาพยนตร์ครับสวัสดีครับ
ไอ้มันสั้นเกินรับงานอะไรบ้าง
รับงานวิธีต่างๆนะครับงานแก้บนงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เอาเชื่อ รับอะไรบ้าง
รับงานแก้บนรับงานทุกสิ่งทุกอย่างครับงานมงงานบุญงานบวชงานประจำปีรับหมดครับต๋องภาพยนตร์สวัสดีครับ
เบอร์โทร
0819772955
ใช้มากี่ปีแล้วเบอร์เนี้ย
28 ปีครับ
โทรติดไหม
ติดครับ
ถ้าไม่ติดโดนตีนนะ
ครับผม
<laughs> โอเคครับผม วันนี้ต๋องภาพยนตร์ก็ฝาก
มาได้หมดตัว
เนื้อฝากตัวนะครับ โอเคนะครับวันนี้ สวัสดีครับ